สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้หมอชาติมีสิ่งดีๆมาฝากพี่น้องอสมกันนะครับ ก็เนื่องมาจากว่าใกล้ถึงเดือนมีนาคมแล้วนะครับ เดือนมีนาคมนี้ก็เป็นเดือนที่มีความสำคัญกับพี่น้องอสมนะครับเพราะว่า มีวันสำคัญ ก็คือวันอสมแห่งชาตินั่นเองนะครับ เป็นวันที่ยกย่องเชิดชูเกียรติพี่น้องอสม ที่ได้กระทำคุณงามความดี เสียสละมีจิตอาสาร่วมแรงร่วมใจส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพดีนะครับ จะเห็นได้ว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับพี่น้องอสมทุกท่านเหนื่อยกันมากเลยนะครับเพราะว่าโควิด สิบเก้า ระบาด ยาวนานและก็ต่อเนื่องนะครับ และก็ระบาดกันในหลายพื้นที่เลยนะครับทุกท่านก็จะต้องคัดกรองสอดส่องดูแล นะครับและก็ตรวจสอบข้อมูลอยู่เป็นประจำนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีภารกิจงานประจำอีกมากมายที่จะต้องดำเนินการ ทำให้แล้วเสร็จนะครับหมอชาติเห็นความเหน็ดเหนื่อยของพี่น้องอสมแล้วก็ จึงได้หาเพลงมาให้พี่น้องอสมฟังเพื่อได้เป็นกำลังใจและก็ผ่อนคลายกันนะครับ สิบบทเพลงนี้นะครับหมอชาติได้เลือกมาให้พี่น้องอสมฟังเป็นสิบบทเพลงอสมสุดซึ้งกินใจนะครับหมอชาตินำมาฝากให้ทุกท่านนะครับจะได้จะมีลิงก์ให้ท่านโหลดเพลงฟังที่ด้านล่างนะครับ ท่านจะ ฟังเพลง นะครับโดยการคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับรายชื่อเพลงทั้งสิบเพลงนะครับเพราะว่าหมอชาติจะเอาเพลงมาไว้ในคลิปนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าติดลิขสิทธิ์นะครับ พี่น้องอสมก็กดฟังได้เลยนะครับชอบเพลงไหนก็กดเพลงนั้นหรือว่าจะฟังเพลงตามกันไปเลยตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้ายก็ได้นะครับ หวังว่าพี่น้องอสมก็คงจะผ่อนคลายจากภาระอันหนักอึ้งได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อยและต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เป็นเจ้าของบทเพลงที่หมอชาติได้นำลิงก์มาฝากพี่น้องกันนะครับ เรามาฟังกันเลยนะครับสำหรับเพลงแรก ก็คือ เพลงอสมหมอชาวบ้านนะครับจากนักร้องยอดนิยม คุณสัญญาพรนารายณ์นะครับในเนื้อความของบทเพลงก็จะบอกว่าปวดหัวตัวร้อนก็อสมร้อยแปดปัญหาเป็นเทวดาให้พึ่ง เหมือนเป็นคนในครอบครัวคนหนึ่งคิดถึงหากไม่เห็นหน้านะครับโอ้ บทเพลงนี้สุดซึ้งกินใจจริงๆเลยนะครับเพลงแรก และเพลงที่สองนะครับ อสมหมอประจำบ้านนะครับโดยหมอเบิร์ตอัครพลนะครับขอส่งแรงใจให้กับพี่น้องอสมทั่วไทยที่เป็นด่านหน้าร่วมใจต้านภัยโควิด สิบเก้า นะครับ เพลงที่สามนะครับ ทำด้วยใจแด่ชาวอสมทุกท่านนะครับจากศิลปินหลายๆท่านนะครับ เพลงที่สี่เพลงหัวใจอาสาของคุณพลพลพลกองเสงนะครับจิตอาสายึดมั่นความดีตราบชีวีมลายนะครับเป็น เพลงที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับอสมที่เป็นอาสานะครับ เพลงที่ห้านะครับอสมคนดีนะครับเป็นเพลงให้กำลังใจพี่น้องอสมนะครับเคาะประตูบ้านต้านภัยโควิด สิบเก้า โดยหมอบ้านดงนะครับ ท่านณรงค์แผงสอนนะครับ สาธารณสุขอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับขับร้องโดยอาจารย์แมนวัฒนยูมุ่งหมายนะครับ เพลงที่หกนะครับชีวิตอสม โดยบ่าวรงเจริญชัยนะครับ เพลงนี้เนื้อหากินใจนะครับไม่เคยย่อท้อชีวิตอสมเราสู้เราทน นะครับ เพลงที่เจ็ดเพลงอสมนะครับ ขับร้องโดยคุณดอกรักดวงมาลานะครับคำร้องทำนองโดยอาจารย์เฉลิมพลมาลาคำ นะครับอสมคำนี้มีความหมายนะครับเป็นจิตอาสาที่คอยดูแลทุกหมู่บ้านทุกครอบครัวทุกหลังคาเรือน นะครับเพลงที่แปดเราอสมเป็นบทเพลงที่ให้กำลังใจกับพี่น้องอสมนะครับ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจนะครับภาคภูมิใจยิ่งนักที่ได้ เป็นอสมนะครับเพลงที่เก้าจากใจอสมโดยผอ.สุชาติอรุณเมือง นะครับเป็นเพลงให้กำลังใจอีกเพลงหนึ่งนะครับ และเพลงที่สิบนะครับอสมหมอของชุมชนนะครับประพันธ์โดย อาจารย์นายแพทย์ภานุวัฒน์ปานเกตนะครับขับร้องโดยดร.กัญญารัตน์กุยสุวรรณนะครับฟังแล้วก็คิดว่าพี่น้องอสมก็คงจะหายเหนื่อยนะครับแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านเจ้าของบทเพลงทุกค่ายทุกคนทุกท่านนะครับและก็ศิลปินทุกท่านนะครับที่ผมได้นำลิงก์มาฝากพี่น้องอสมได้ฟังเพื่อให้เกิดกำลังใจและก็เกิดความภาคภูมิใจผ่อนคลายหายเครียดกันนะครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านจะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังให้ท่านเขียนที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและว่าถ้าหากว่าพี่น้องอสมอยากแนะนำเพลงไหนนะครับเพลงดีที่น่าฟังเพลงให้กำลังใจที่ท่าน ที่เป็นเพลงประจำตัวท่านหรือเป็นเพลงประจำใจท่านที่ท่านฟังบ่อยๆอยากจะเผยแพร่อยากจะ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องอสมได้ฟังกันบอกบอกต่อกันก็เขียนไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจมาโดยตลอดขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ